คมRecap นะคะจะพามารู้จักเสรีพิศุทธ์ค่ะจากฉายาวีรบุรุษนาแกนะคะสู่เส้นทางทางการเมืองค่ะ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะคะจบจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่น แปด ค่ะและโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ค่ะก่อนจะเริ่มเข้ารับราชการตำรวจครั้งแรกในตำแหน่งประจำกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะและต่อมานะคะได้ขออาสาไปประจำในพื้นที่สีแดงค่ะและได้เลื่อนขั้นเป็นสารวัตรใหญ่สภ.อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมค่ะ พร้อมกับปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามผู้ก่อการร้ายทางด้านคอมมิวนิสต์อีกด้วยโดยบุคลิกของเสรีพิศุทธ์นะคะทำให้ชาวบ้านหลายคนนะคะต่างขนานนามว่าวีรบุรุษนาแกค่ะ นอกจากนี้แล้วยังสร้างผลงานโด่งดังมากมายเลยค่ะต่อเนื่องจากการจับลูกทีมนักการเมืองพร้อมเงินสด สิบเอ็ด ล้านบาทที่เย็บติดกับแผ่นพับหาเสียงการเลือกตั้งสสในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แผ่นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจนกลายเป็นตำนานยี่ห้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะพร้อมกันนี้แล้วผลงานของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังมีคดีทุจริตลำไยและคดีการทุจริตทางด่วนบูรพาวิถีแต่นั่นก็เป็นเหมือนดาบสองคมเพราะเขามักจะได้รับผลกระทบจากทางการเมืองจนถูกโยกย้ายอยู่หลายครั้งค่ะและไปอยู่ตามกองวิทยาการตำรวจหรือประจำกรมตำรวจนั่นเองและต่อมานะคะทางด้านเสรีพิศุทธ์ได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แถมยังมีชื่อเข้าไปเป็นสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติอีกด้วยจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะชื่อของเสรีพิศุทธ์ได้ถูกกล่าวถึงอีกครั้งเพราะมีข่าวออกมาว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นได้ประกาศตั้งพรรคเสรีรวมไทยเพื่อให้เป็นพรรคที่ดีมีนักการเมืองเป็นแบบอย่างที่ดีและทำประโยชน์ให้เกิดแก่แผ่นดินค่ะทั้งหมดนี้คือเรื่องราวและผลงานของเสรีพิศุทธ์ค่ะแม้ว่าจะไม่ได้สร้างผลงานยอดเยี่ยมในฐานะตำรวจนะคะแต่ว่าตอนนี้ได้สร้างชื่อในฐานะนักการเมืองพรรคเสรีรวมไทยค่ะหลังจากนี้นะคะทางคมRecap จะพาไปชมอะไรกันต่ออย่าลืมติดตามกันค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ